เฮ้ย
อะไร
มาขวางทางทำไม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงคุยก่อน มึงอยู่เฉยๆก่อนได้ไหมเนี่ย มึงมาขวางทางทำไม
ทำไมอ่ะ
ผู้หญิงเขามาสักครู่เนี่ยแฟ
แฟนแล้วไง
นสองคนเลย
เหรอ
เออ
จะอ้วกว่ะ
มึงถอยไป เดี๋ยวกูเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ยยังไง
อะไรทำไมมึงทำไม
กูเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วมึงขวางทำไมวะ
แล้วทำไมเนี่ยมึงมาปั้มเขาทำไมมันถูกไหมเนี่ย
ป้าที่ไหนเป็นแฟนทะเลาะกันมา
มีเมียแล้วเนี่ย
โอ้โห ไอ้บ้า
ตบแรงไหมเปล่า เที่ยวเลยนะ
มึงยังไงเนี่ยคุยอยู่เนี่ยเดี๋ยวก่อน
ไปไหนก็ไปไปก็ไป
มึงก็ถอยไป
มีเมียแล้วก็มาปั้มคนอื่นเขา
ไอ้ใช่เมียมากเล็ก
ใช่เปล่าเน่
นะ
เหลือจะ
ถอยไป
อะไร
มึงหลีกทางไปซะ
กูไม่ถอยไง พระองค์ท่านยังไงให้สู้เลยไหมฆ่าเลยไหม
ไม่ต้องสู้หรอก
ทำร้ายผู้หญิง
ผู้ชายคนนี้นะจะบอกให้รู้เขาคือเสด็จพี่เทพฤทธิ์พี่ชายของเราเทพทานเองที่คอยแกล้งนะ
อ๋อ จริงเหรอแล้วจะให้ทำไง
ไม่ต้องใช้กำลังหรอกเอ่ยชื่อเสด็จพี่เทพราช เขามีความผิดเยอะเดี๋ยวเขาก็วิ่งหนีเลย
แค่เทพราชเสด็จแล้วก็มานะ อุ้ย
มึงจะเอาไง
อะไร
ถอยทางกูไปซะ
ไม่ถอย
มึงอยากเก็บตัวใช่ไหม
ไม่ได้อยากเก็บตัวเว้ยแต่ว่ารู้อะไรไหมตอนนี้องค์เทพราชน่ะเสด็จแล้
เฮ้ยไอ้เทพราชมา
ว เทพราชมาทางโน้นมาทางโน้นมาทางโน้น
วิ่ง
เอามาทางโน้นมาทางโน้นมาทาง
เฮ้ย เดี๋ยว
อะ
ไอ้เทพราชมึงมันมาทางไหน
มาทางโน้น
มันมาทางนู้นใช่ไหม
เออ
ดีกูจะได้ไปทางนี้ ฝากไว้ก่อนนะมึงนี่ มึงเป็นไรเนี่ย มึงเป็นยังไงวันนี้มึงเป็นไง
เป็นคนรักเธอไง
มึงเล่นจริงจังเกินไปแล้ว
จริงจังอะไรละเอฟ
มึงจูบกูทำไม มึงจูบกูกูไม่ว่าหรอก
เหงื่อออกเช็ดให้หน่อยหลังอะ
เช็ดหลังทำไมต้องหันตูดให้
มึงจูบกูกูไม่ว่าหรอก หนวดมึงอ่ะ กูจะกระจี้
เอ้า ก็มึงคนสั่งกูให้ไว้แต่ตอไว้ไซมึงชอบ
ไว้ไฟด้วย
มึงจะเลิกยุ่งหรือยังเนี่ย มึงไม่อายเขาไงวะคนเยอะแยะเนี่ย
อะไรเขาก็รับได้เขาดูมาตั้งนานแล้วนะแม่เนอะ
รับได้อะไรตอนแรกมึงคุยกับกูไว้ว่าไง ตกลงกันว่ายังไง จะไม่พูดจะไม่แล้วมึงมาเนี่ยมึงเล่นอายเขาเนี่ยมาจูบเนี่ยเขารู้หมดว่าเป็นอะไรเนี่ย
เขาก็ให้เขารู้ว่าเป็นอะไรละเอ๊ะ
มึงจะต้องการแบบนี้ใช่ไหมมึงผิดคำสัญญาที่ให้ไว้นะ มึงฟังกูดีๆนะ
หรือว่าเป็นไอ้แอนจริง
มึงฟังกูเลยนะ มึงกับกู เลิกกัน และเดี๋ยวกูจะไปมีใหม่ด้วย
เศร้าเลย กระเทยโศก
ไม่ได้ฟัง
ไอ้นี่ กูมันเก่านี่ จะทำอะไรอะแม่ไอ้นี่ มึงก็เห็นคุณค่ากูมากเลยล่ะ ใหม่ๆนะแม่อะไรก็ดีไปหมดนู่นนั่นบ้านนู่นนี่ พนานวันไปเอาเราหรือ กูไปอย่างกูมึงเคยไปรอดไปแล้วมึงก็ไม่เคยไปรอดกูไม่เคยทิ้งมึงเลยกูรับได้ พ่อแม่กูก็รับรู้ผ่านเข้ามาตลอด
มาเข้าบ้านด้วย
ที่มึงอะมึงทำลายจิตใจกูมากแค่ไหน มึงเคยคิดเห็นข้ากูบ้างไหม ไม่รู้เลยมึงเคยมาไหมกูผู้หญิงตัวเล็กน้อย
ผู้หญิงตัวน้อยๆด้วยตัวเท่ามึงเนี่ยกูติดทีมชาติไปนานแล้ว
มึงไม่เคยสงสารกูเลย
ต่อยมวยเหรอ
อะไรก็ไม่รู้ผู้ชาย
และแล้วสิ่งที่เขาได้พบ
สารเลวที่สุดอีเอส
กระเทยเปลี่ยนอารมณ์
ไปตกกระทะทองแดงที่ไหนมา
เอสใช้ไม่ได้เลยทำร้ายผู้หญิงอ่ะ นึกว่าบักเอ แบงค์
หลังเอที่ต่อยผู้หญิง
พี่แบงค์
ไม่มีใครรู้จักหรอก
พี่แบงค์นี่โตเยอะโตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
ไม่เราเทพประธาน
หน้าหม่ำมาก
อะไรหน้าเหมือนหม่ำ
น่ารักอ่ะ
อ๋อ
ไปเถอะ
โอ้โห
เสียงานรีบอะ
รู้สึกว่าอยาก
ขาดกันกลางเลยอ่ะ
ไปแล้วนะ สวัสดี
เอ้ย ห่างๆหน่อยก็ได้
ไปแล้วนะ
อยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆจัง
ไปแล้วนะ ไปแล้วไปแล้วนะ
อะไรแค่วะ
ไปนะ
รู้สึกเป็นห่วง
เฮ้ยพระองค์ท่านผู้หญิงที่เราช่วยไว้เนี่ยคงไปไหนแล้วต่างไหนแล้วเนี่ย
ก็ ทีแรกวิ่งสวนทางกันได้ไง
ใช่องค์หญิงหรือเปล่าไม่รู้
ใช่แน่ใช่แน่นอนเลยเราเรียกดูก่อนอาจจะยังไม่ไปไหนเธอจ๋า
เธอ จ๋า เธอ
จ๋า
ไม่ใช่มึง
เอ็มไม่ได้อยู่นู่นอ่ะ
กูไม่ได้เข้าไปทางนู้นเข้าไปทางนู้นนู่น ทางนู้นทางนู้น
อืม
แอบแอบจ้ะ
เอ็ดไม่ได้ไปทางนู้น
ใช่แล้วไปทางโน้น
ไม่เอาไม่ชอบพวกเดียวกัน ไม่ชอบตลกชอบพระเอก
อืม
มาแล้วนะพี่แบงค์พี่แบงค์อะไรติด
จ้ะ อะไร
อะไรติดหัวข้อพี่แบงค์
ไม่มีอะไร ไปเลยไปเลย
อยากจะพิจารณาหนูไว้สักคนไหม
อ๋อ ดีเลยซื้อหมามาใหม่ไปเลี้ยงหมาก็ได้
พี่แบงค์ดูถูกหนูเกินอ่ะไปแล้วนะเดี๋ยวไปหาเอสดีกว่า
เออพอได้แล้วพอได้แล้ว
ไปเถอะ
ไปแล้วนะ
พอได้แล้ว
ไปแล้วนะพี่แบงค์
เออพอได้แล้ว เออ
มันจะหลุด
ไปแล้ว
ไปแล้วนะ
ไปได้แล้ว
ไม่อะไรวอนเขาเลยหรอ
ไปเถอะ
ใกล้ชิดมากเกินไปป่ะ
กูก็นึกว่ามีกูคนเดียว อ๋อย
บา
แต่
มันจะดีป่ะถ้าเกิดจะเข้าใกล้ของของเขาอะ
พูดอะไร ไปเถอะ
อีนี่พูดหัวก้าง
ไปสินะ แบงก์กับกูอะได้กันแล้ว ได้กันทุกวันเลย
แล้วเป็นไง
ตูดกูจะไปขวิดจิ้งหรีดอยู่แล้ว
ว่าไปไหน
ไป องค์ท่าน